เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ช่วงท้ายๆของการไลฟ์สดวันนี้ครับ อยู่ที่ Scomadi ครับ สกูตเตอร์ ในทรงแบบเรโทรครับ ที่วันนี้ครับมีคลุมผ้าอยู่รุ่นหนึ่งฮะอยู่หน้าบูธครับ แล้วก็รอการ present จากทาง MC ว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีรถรุ่นใหม่มาเปิดตัวหรือเปล่า เดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันครับ ผมยังไม่ได้ถามเลยฮะ เดี๋ยวรอฟังทีเดียวพร้อมกันเลยครับ มีพี่ตัมมี่ครับสีดอนไซบอกไว้ว่ารอชม Scomadi ครับ นี่เลยครับ Scomadi ครับไฮไลท์อยู่นี่ฮะ ให้ดูครับ เดี๋ยวมาฟังครับว่า Scomadi มีอัปเดตอะไรบ้างครับ ที่แน่ๆคือมีตัว สี กราฟนะครับ ซึ่งเป็น Official Partner ของ Scomadi นะครับ มาโชว์ด้วยนะครับในงาน เป็นเวอร์ชั่น พิเศษด้วยนะครับ พี่ตัมมี่รอดูพริตตี้ของ Scomadi ครับ น่ารักด้วยครับวันนี้ครับเซ็กซี่น่ารักนะครับ รับรองว่าเห็นแล้วจะขี่รถได้มันขึ้นกว่าเดิมแน่นอนฮะน้องก็น่ารักมาก ครับผม รอสักครู่นะครับ
เอ๊ะวางอยู่นี่เหรอ
เอาดีกว่าเอาดีกว่า
อันนี้ถืออย่างนี้สบายนะนายโยนะมึงนะ
ครับพี่
แม่ง <laughs> กูเปลี่ยนไปอย่างนี้ดีกว่าแม่งหนักอย่างนี้ไม่ไหวแก่แล้วด้วย
ครับก็มีเสียงช่างภาพของทางสื่อสากลเป็นคนบ่นออกมาครับตอนนี้ไลฟ์สดคนอยู่ประมาณ 200,000 คนก็ยินทั่วเลยครับ พี่ว่า <laughs> เอาละฮะ เดี๋ยวมาฟังกันครับ Scomadi ก็น่าจะเป็นบูธสุดท้ายของ ส่วนที่เป็นรถจักรยานยนต์นะครับของวันนี้ครับแต่ยังมีต่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม อีกบูธหนึ่งที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้าของ HM Motor ด้วยครับเดี๋ยวรอท้ายๆแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนที่น่ารักทุกท่านค่ะ ต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งาน Motor Expo 2020 ค่ะ ดิฉันสายทองอินทวงศ์ค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในแบรนด์ Scomadi Classic Scooter สัญชาติอังกฤษค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะแน่นอนค่ะภายในงานค่ะนะคะทาง Scomadi ก็มาพร้อมกับความพิเศษมากมายค่ะ ให้ทุกท่านได้ตื่นตาตื่นใจภายในงานค่ะ และที่แน่นอนที่สุดนะคะ เรามีไฮไลท์ซึ่งอยู่ด้านหน้าค่ะนะคะ หลาย ๆ ท่านรอคอยกันได้เลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงไฮไลท์ด้านหน้า กับการเปิดตัวสกูตเตอร์ใหม่อย่าง SSS 200i นะคะดิฉันขอพาทุกท่านค่ะ ไปพบกับนะคะสกูตเตอร์อีกหนึ่งรุ่นค่ะนั่นคือ Tecnica 12i
Scomadi ก็บอกแล้วครับเดี๋ยวจะมีเปิดตัวสกูตเตอร์รุ่นใหม่ครับ SSS
Scooter Black Edition ค่ะ
ตัว 200 ครับ
นะคะซึ่งอยู่ด้านข้างด้านซ้ายมือของดิฉันค่ะ เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้านข้างได้เลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พิเศษมากๆเลยนะคะของแบรนด์ Scomadi ค่ะสำหรับนะคะ Tecnica 125i รุ่นนี้นะคะทางด้านซ้ายมือของดิฉันด้านหน้านะคะที่พรีเซนเตอร์ของเรานั่งอยู่ค่ะ
ด้านบนนะครับที่มีการยืน
มาพร้อมกับเครื่องยนต์
ตั้งยก ระดับไว้ตรงนั้นครับคือเป็น Tecnica 125i ครับ
125 ซีซี แรงบิด 7.0 กิโลวัตต์ 8,000 รอบต่อนาทีค่ะ
สีดำเงามาเลยฮะ
และความเร็วสูงสุดหรือ top speed อยู่ที่ 90 กิโลเมตรค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังมาพร้อมกับถังน้ำมันขนาดใหญ่ถึง 11 ลิตรค่ะ สามารถขับทริปกันได้อย่างสบายๆเลยนะคะ
ใหญ่มาก
และดีไซน์สุดพิเศษค่ะ อย่างการตัดแต่งฝาด้านข้าง สื่อมวลชนสังเกตฝาด้านข้างนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นการตัดแต่งพิเศษนะคะ Custom Cut ค่ะ แบบ Naked ซึ่งเป็นแบบ Open ด้านข้างค่ะทำให้ Scomadi รุ่นนี้ค่ะ ปราดเปรียวโฉบเฉี่ยวมากขึ้นค่ะและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของหลาย
เดี๋ยวไปดูตัวเทคนิก้า
ๆ ท่านมากขึ้นนั่นเองค่ะ และนะคะความพิเศษของ Scomadi รุ่นนี้ของเราค่ะนะคะยังมาพร้อมกับราคาพิเศษภายในงานของ
นี่ครับ เห็นชัดๆครับเทคนิก้า 125i ครับ
Motor Expo ค่ะ เพียงแค่ 74,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ตัวนี้ราคา
เป็นยังไงกันบ้างแล้วคะ
74,900บาทครับเทคนิก้า 125i นะครับ
หลาย ๆ ท่านที่เห็น Scomadi รุ่นนี้คงอยากจะเป็นเจ้าของกันแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้ไฮไลท์ของเราอยู่ด้านหน้าดิฉันค่ะ เอาละค่ะ และในช่วงนี้ค่ะดิฉันขอพาทุกท่านเข้าสู่การเปิดตัวโมเดลรุ่นใหม่ของ
ถังน้ำมัน 11 ลิตรเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตัวที่เปิดผ้าครับ
Scomadi ค่ะ โอกาสนี้ค่ะ ดิฉันให้ขอเรียนเชิญผู้บริหารของเราค่ะนะคะให้เกียรติมาเปิดตัว Scomadi รุ่นใหม่ของเราค่ะกับเรียนเชิญคุณเจมส์ริชาร์ดอมตะวิวัฒน์ผู้ร่วมทุนและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
ต้องกลับมามุมนี้ก่อน
Scomadi ประเทศไทย ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ เอาละค่ะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณเจมส์กล่าวทักทายสื่อมวลชนสักนิดนึงก่อนทำการเปิดตัวค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่าน ดีใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสมาโชว์ innovation ใหม่ๆจาก Scomadi นะครับและหวังว่าทุกคนคงจะพอใจกับ
ครับ ผู้บริหารบอกแล้วว่าเป็นอัปเดตใหม่จาก Scomadi ครับ
รถที่ผมจะเปิดตัววันนี้นะครับ รถที่จะเปิดนี้เป็นรุ่น 200 SSS นะเรียกว่าเป็น
ครับเป็นรุ่น 200 SS ครับ
Special Series จาก Scomadi นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
เป็นตัวพิเศษนะครับ Special Series นะครับ
เปิดเลยไหม
ขออนุญาตรับไมค์ก่อนนะคะ เอาละค่ะนะคะตอนนี้ท่านผู้บริหารของเราพร้อมแล้วค่ะหากท่านพี่ๆสื่อมวลชนพร้อมแล้วนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติของเราพร้อมแล้วค่ะดิฉันขออนุญาตทำหน้าที่นับถอยหลังเขาดาวนะคะเพื่อเป็นการเปิดตัว
เอาเรามาดูกันครับ
Scomadi รุ่นใหม่ล่าสุดด้านหน้านะคะตอนนี้เตรียมกล้องกันให้พร้อมเลยนะคะทุกท่านพร้อมแล้วนะคะขออนุญาตนับ5 4 3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
นี่ฮะ
และนี่คือพี่เสือรุ่นใหม่พระเอกนะคะใหม่ล่าสุดของเรากับ Scomadi รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะที่เป็นรุ่น special ที่สุดกับ SSS 200i คันนี้ด้านหน้านั่นเองค่ะ
เป็น SSS 200i ครับ
นะคะ หลายๆท่านเห็นรูปโฉมแล้วอาจจะอยากทราบถึงความพิเศษของ Scomadi รุ่นนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเรียนเชิญให้ผู้บริหารของเราค่ะเป็นคนกล่าวถึงความ
ถือว่าสวยไม่ใช่เล่นเลยนะ ดูใกล้ๆ
special ของรถคันนี้กับเรียนเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดครับ
โอเค คันนี้นี่200 cc นะครับ fully loaded นะครับเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าจะเห็นว่าแก๊สนี่เป็นของช็อคนี่เป็นของ
200 cc ครับ
OKD แล้วก็เป็น gas shock นะครับ
นี่ครับตัวโช้คหน้าก็เป็น OKD โช้คแก๊สครับ
ส่วนเบรก ก็จะเป็น branded brake ของนิสสันนะครับ ที่เราทำมา แล้วก็หน้าปัดก็เปลี่ยนนะครับ เป็น retro ไปกระจกข้างนะครับ ล็อกกุญแจเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ
กระจกข้างก็เป็นติดปลายแฮนด์มาเลยครับ
เบาะ ท่อนะก็เป็น Special Limited ที่ออกมาข้างหลังก็เป็น
สังเกต เบาะกับท่อครับ
gas shock เหมือนกัน
โช้คหลังเป็นโช้คแก๊ส OKD คู่เลยนะครับ
แล้วก็
โอ้
ถ้าจะอยู่ด้านมองมาตรงนี้จะเห็นว่ากรองอากาศเนี่ยครับ
ตอนนี้ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับเพื่อนๆครับ
พิเศษมากเดี๋ยวมา <laughs> ดูกันเอง ส่วน performance คันนี้ก็เป็น top ที่สุดของเรานะครับเรื่องการ accelerate การ
ถือว่าเป็น
ออกตัวนะครับ
รุ่นท็อปของ Scomadi ในตอนนี้แล้วนะครับสำหรับ
ผม happy ไป test มาเองลองมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นหวังว่าคนที่จะได้ลองรถคันนี้จะเห็นว่ามันดีมากครับ
ตัว SS 200i นะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เป็นยังไงคะพี่ๆสื่อมวลชนตอนนี้อยากได้หมวกกันน็อกกันคนละใบออกไปทดลองขับขี่หรือยังคะนะคะผู้บริหารของเราก็ไป
มีให้รีวิวไหมคันนี้
test drive มาแล้วพี่ๆสื่อมวลชนคะนะคะก่อนที่เราจะทำการถ่ายรูปกันนะคะดิฉันขออนุญาตนะคะทางด้านนู้นค่ะเราจะมีวิดีโอของ
น่าลองน่าลอง ดูโช้คดิ โช้คหลังคู่อ่ะ
Scomadi ทุกรุ่นนะคะท่านสื่อมวลชนสามารถเก็บภาพได้เลย
มัน สะท้อน สะท้อน
ขออนุญาตค่ะ
ที่ได้มีโอกาสลองอะไรหลายๆอย่าง
เอาละ
มันเลยดูเหมือนว่า ผมเร็วกว่าคนอื่น My name is Alex Amada Vigoda.
เอาจริงๆครับตอนนี้คืออยู่ที่
อายุ 18 ปี
Scomadi ถือว่าตัว
นักฟุตบอลทีมบางกอก FC
SSS
จริงๆ
200i นี้มีความน่าสนใจจริงๆครับผมเพราะว่าเป็นรถที่มี
มันไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายๆหรอก ผมเชื่อว่าระเบียบวินัยนี่แหละสำคัญที่สุด
การปรับ
ผมต้องตื่นให้เช้า ฝึกซ้อมให้หนัก
เรื่องของ option มานี่ได้อย่าง
จัดเวลาให้ดี เหมาะสม
น่าลองอ่ะน่าลองขี่นะว่าขี่แล้วจะเป็นยังไงเพราะว่าโช้คหน้าก็เป็นโช้คแก๊สนะโช้คหลังนี่คือโช้คคู่แก๊สจาก
เพื่อให้มีเวลาพอสำหรับชีวิตการเรียนของผมด้วย
OKD นะครับซึ่ง OKD หลังๆมาก็
ทุกอย่างจะต้องพอดี
ผลิตโช้คแต่งสำหรับรถสกูตเตอร์หลากหลายรุ่นเลยนะครับ
เราถึงจะเติบโตพัฒนาได้
แล้วก็โฉมของตัว SS 200i เนี่ยก็ผมว่า
ทั้งชีวิตนักกีฬาของผม
เท่เลยนะ
และชีวิตนักศึกษาของผม
เดิมๆ ก็แทบจะไม่ต้องไปตามอะไรเลยครับ เหมือนแต่งมาให้แล้วเรียบร้อย
ไม่ควรมีอะไรมากเกินไปหรือน้อยไป
ใช่เลยครับพี่ตัมมี่ครับรถมันลองจริงนะน่าเล่นผมว่าน่าเล่นเดี๋ยวต้องมีโอกาสขอ demo ไปลองสักครั้งครับว่า สมรรถนะการขับขี่ของ Scomadi ยุคใหม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
นี่คือความพอดีสำหรับผม และคุณล่ะ
ถือว่าน่าสนใจเลยนะ ยางที่ติดมากับตัว SSS
ยังมีต่อเนื่องอีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับ Scomadi ค่ะ
ทุกๆความชอบ
200i ก็เป็นมิชลินนะครับ
ความหลงใหลที่แตกต่างของเรา
ยางมิชลินมา
มักจะมีสิ่งที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวอยู่เสมอ จิลชลิตนันท์
เดี๋ยวถ้ามีการเปิดเสร็จเรียบร้อยผมจะพาไปดูใกล้ๆครับว่า
เป็นนักรบวัฒนธรรมหรือนักรำ
detail ของรถเป็นยังไงบ้างนะครับ
ชอบประวัติศาสตร์ ขนบธรรมเนียมความเป็นมาต่างๆค่ะ ด้วยความที่เราอายุยังน้อย ก็ต้องใส่ความสนุกสดใสในแบบของเราไปด้วย สิ่งที่มาตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเรา คือความเป็นต้นแบบดั้งเดิม ทุกสิ่งจะต้องมีเรื่องราวความเป็นมา เล่าสืบต่อกันมา รุ่นต่อรุ่น ที่ยังคงความเป็น original แต่มีความทันสมัย ผสมผสานอยู่อย่างลงตัว เพราะชีวิตคือการเรียนรู้ การออกไปค้นหาอะไรใหม่ๆ โดยใช้กลิ่นอายความดั้งเดิมเป็นแผนที่ นี่คือเรื่องราวในแบบฉบับของจิว แล้วคุณล่ะ
ค่ะและพบกับตัวสุดท้ายนะคะในวิดีโอจาก Scomadi ค่ะ
ผมม่อน เจตุรงค์ลอยใหม่ เป็นเช็คครับ ผมชอบแฟชั่น การแต่งตัว มันทำให้ผมได้คิด และสามารถลองอะไรตามใจเราได้ แฟชั่นไม่ได้จำกัด แค่เสื้อผ้าหน้าผม แต่มันคือทุกๆสิ่งที่เราเลือกใช้
เจ๊ก็เปิดราคา
และเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของแฟชั่น คือความไม่สมบูรณ์แบบ
แนะนำราคาด้วยให้ MC แนะนำก็ได้
เพื่อให้เราเติมเต็มมันด้วยตัวเอง วินเทจ คลาสสิกสไตล์
ตอนนี้ผมเพิ่ง request เรื่องราคาไปกับทาง
คือแฟชั่นแฟชั่น สีรายละเอียดที่แตกต่าง
Scomadi ครับว่าให้เปิดราคาให้ทราบด้วยว่าราคาจำหน่ายเท่าไหร่ครับสำหรับตัว
ผมมีแต่รับรู้
SS
ผมเลือกแล้ว
200i นะครับ
แล้วคุณล่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เพราะมีคนถามมานะครับ
เอาละค่ะขอเสียงตบมือดังๆให้กับ Scomadi ทั้ง 3 ตัวด้วยนะคะ และช่วงสุดท้ายนี้ค่ะนะคะดิฉันแค่ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะร่วมถ่ายรูปกับ Scomadi รุ่นใหม่ล่าสุดของเราค่ะ SS 200i กราบเรียนเชิญคุณเจมส์ริชาร์ดอมตะวิวัฒน์ค่ะ ผู้ร่วมทุนและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Scomadi ประเทศไทยกราบเรียนเชิญคุณชลชัยประพัฒพงศ์รองประธานจัดงานควบคุมงานบริหารทั่วไปกราบเรียนเชิญค่ะกราบเรียนเชิญคุณวราทิต
รอสักครู่นะครับ
เชยศักดิ์กรรมการผู้จัดการบริษัทมอเตอร์ไซเคิลเอ็กซ์โปจำกัดกราบเรียนเชิญค่ะ และท่านสุดท้ายค่ะกราบเรียนเชิญมิสเตอร์แฟรงค์แซนเดอร์สันค่ะ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ Scomadi ค่ะ ร่วมถ่ายภาพกราบเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านเลยนะคะ ขออนุญาตสื่อมวลชนนะคะสามารถถ่ายภาพกันได้เลยค่ะ แล้วก็ภายในงานนะคะ Scomadi ค่ะก็ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับทุกท่านนะคะที่นะคะต้องการ ออกรถ Scomadi นะคะภายในงาน Motor Expo 2020 ค่ะนะคะโปรโมชั่นภายในงานค่ะรับความพิเศษสำหรับรถทุกรุ่นนะคะภายในงานรับฟรีทะเบียนพรบ
นี่ครับโปรโมชั่นครับ
พร้อมกับ SSI หรือ All in Service 5 Step 1 Years มาพร้อมกับ Warranty 3 Years และนอกจากนี้ค่ะนะคะมากไปกว่านี้ยังรับฟรีแมสสเปรย์แอลกอฮอล์หรือเสื้อยืดจาก
รับประกัน3 ปีนะครับ Scomadi
Scomadi นะคะรวมไปถึงหมวกกันน็อกโอ้โหเพียบเลยค่ะนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าของแถมเพียบจริงๆยังไม่หมดเท่านี้นะคะกรุงศรีออโต้ลีสซิ่งค่ะนะคะยังมาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษให้เฉพาะภายในงานเท่านั้นค่ะและ
ของแถมเยอะเลยนะครับ
partner อย่างกัฟค่ะยังมอบ goodie bag นะคะให้กับท่านที่ออกรถภายในงานอีกด้วยค่ะนะคะเอาละค่ะเรียนเชิญทีมงานทุกท่านนะคะเข้าร่วมถ่ายรูปเรียนเชิญทีมงาน Scomadi ร่วมถ่ายรูปแล้วก็เรียนเชิญพรีเซนเตอร์ร่วมถ่ายรูปกับผู้บริหารด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะนะคะขอเชิญทีมงานนั่งคุกเข่าด้านหน้าก็ได้ค่ะขอเชิญทีมงานนั่งคุกเข่าด้านหน้าเลยนะคะทีมงานผู้ชายขอคุกเข่าด้านหน้าค่ะ ย่อนิดนึงก็ได้ค่ะนั่งได้เลยนั่งได้เลยนะคะขอเชิญพรีเซนเตอร์ทั้งสองท่านค่ะ
ตอนนี้ผม request เรื่องราคาของตัว
เอาเลยค่ะ
SS 200i ไปแล้วนะครับ
กล้องไหนก่อนดีคะ
แต่เดี๋ยวรอเขาอัปเดตมานะครับ
ขออนุญาตกล้องหน้าก่อนนะคะ
จะมีมาหรือเปล่า
ขยับด้าน ด้านนู้นหนึ่งท่านค่ะขอด้านหน้าย่อลงอีกนิดนึงนะคะ
พี่ตั้มมี่บอกสงสัยต้องจัดนะครับผมว่าตัวนี้เป็นรถที่
โอเคค่ะ ได้หรือยังคะ
ถ้าเอามาขี่นี่คือ
กล้องตรงกลางก่อนนะคะขออนุญาตให้สัญญาณค่ะนับ1 2 3ยิ้มค่ะ
จะมีความหล่อที่แตกต่างออกไปครับจาก ตลาดทั่วไปเลยครับ ถือว่าเป็นโมเดลที่ Scomadi นั้น
ขออนุญาตอีกรูปกดไลค์นะคะ
มีการพัฒนาน่าสนใจนะ
ทันไหมคะ
ผมว่าน่าสนใจเลยล่ะสะดุดตาเลย
โอเคขออนุญาตกดไลค์พร้อมกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดระเบียบสักครู่นะคะขออนุญาตขยับด้านซ้ายอีกนิดนึงได้ใช่ไหมคะ กล้องกลางนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่นะคะสนใจกับ Scomadi ค่ะนะคะก็อย่าลืมนะคะพบกับบูธ Scomadi ได้ทุกวันเลยค่ะนะคะที่งาน Motor Expo นะคะ 2020 ค่ะตั้งแต่วันที่ 2 จนกระทั่งถึง 12 ธันวาคมค่ะแน่นอนที่สุดค่ะราคาภายในงานจะเป็นราคาที่เป็นราคาพิเศษที่สุดนะคะและนอกจากนี้ค่ะนะคะสำหรับท่านไหนที่ออกรถภายในงานความพิเศษยังมาพร้อมกับนะคะบัตรส่วนลดของแบรนด์
อ๋อ มีราคาพิเศษในงานนะครับ
ในเครือ Minor Lifestyle ด้วยค่ะนะคะแล้วก็รับสิทธิพิเศษนะคะสำหรับบัตรที่พักฟรี1คืน พี่ๆสื่อมวลชนอย่าเพิ่งไปนะคะ มี press gift ด้านข้างค่ะนะคะขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านนะคะรวมไปถึงนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนที่น่ารักทุกท่านนะคะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะเดี๋ยวเรามี press gift ให้เป็นของที่ระลึกด้านข้างนะคะเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้านข้างเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะนะคะที่มาร่วมงานเปิดตัว
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ
Scomadi นะคะในงาน Motor Expo 2020 ค่ะนะคะแล้วก็หากท่านไหนสนใจติดตาม
นะฮะ
Scomadi นะคะท่านสามารถติดตามกันได้ที่
กระจกก็เป็นปลายแฮนด์มาครับ
Facebook หรือ Instagram Scomadi ค่ะนะคะ
แจนี่เลยนะ ไว้ล็อก
Scomadi Thailand นะคะหรือว่าที่
อุปกรณ์
Line @Scomadi Thailand ได้เลยค่ะแล้ววันนี้ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะพบกันโอกาสหน้ากับ Scomadi ค่ะ Classic Never Go Out of Lifestyle ค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
เขาวางหมวกให้ดูก็คือขายแถมหมวกด้วยนะครับ
ได้ยังคะ
ยังจ้ายัง
ฝากด้วยนะคะ
ครับผม เดี๋ยว detail อยู่ในนี้แล้วครับเดี๋ยวผมจะมาดูให้อีกครั้งนึงแล้วกันนะครับ รวมๆแล้วถือว่าน่าเล่นครับคันนี้ฮะ SS 200i ของ Scomadi ครับ นี่ฮะ โชคหน้านี่ไม่ใช่ single side ครับโช้คหน้าเป็นโช้คแก๊สคู่ครับโช้คหลังก็แก๊สคู่เหมือนกันครับ แล้วก็ดูกรอง แม่ เลยหล่อเลยครับ สมกับเป็นตัวท็อปของ Scomadi ใน ตอนนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับพี่ตั้มมี่ครับว่างๆก็แวะมาดูได้เลยครับถือว่าน่าเล่นครับ นะฮะ น้องๆ Scomadi บอกว่าฝากด้วย
โปรเยอะค่ะ
มีโปรเยอะนะครับเพื่อนๆที่สนใจ Scomadi ครับก็สามารถมาชม ในบูธ Scomadi ในงาน Motor Expo 2020 ได้ทุกวันตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ
อยากให้เปิดราคามาที่นี่เลย
จนถึงวันที่ 13 รา
มาที่นี่เลย เดี๋ยวเราจะเล่าให้กันฟังมาชมกันดีกว่า
คามาชมราคาเดี๋ยวราคาเจ้าที่บอกว่าเดี๋ยวมาฟังที่บูธนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังรอเคาะอยู่นะครับนะตามนี้เลยนะ ดู option แล้วผมอยากให้เขามี demo ผมอยากเอาไปทำรีวิวเลยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้สำหรับการเปิดบูธในส่วนของมอเตอร์ไซค์ครับ ทุกๆแบรนด์ที่มาร่วมงาน Motor Expo ในปีนี้ก็จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับ หลังจากนี้ไปพวกเราทีมงาน Motocross Magazine นิสสัน Motocross ก็จะทำ เพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆของแต่ละบูธมาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันเพิ่มเติมต่อไปครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังมีอีกนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมบูธของยานยนต์ไฟฟ้า SM Motor ครับ สักครู่หนึ่งจะไปชมที่โน่นครับ แล้วมาเจออีกครั้งครับผมสวัสดีครับ